การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ แบบฝึกแรก กระโดดไปรอบๆตัว ให้เริ่มจากการยืนแยกขาอยู่ระหว่างหัวไหล่ จากนั้นเอามือเท้าสะเอวและกระโดดไปข้างหน้าหนึ่งครั้ง ข้างหลังหนึ่งครั้ง ด้านซ้ายหนึ่งครั้ง และด้านขวาหนึ่งครั้ง เมื่อฝึกจนชำนาญแล้วให้เพิ่มจำนวนครั้ง แบบฝึกที่ 2 กระโดดกลับตัวไปด้านข้าง ถ้าเริ่มจากท่ายืนตรงแยกขาอยู่ระหว่างหัวไหล่เหมือนเดิม จากนั้นให้ย่อขาและแกว่งมือไปด้านหลังพร้อมกับส่งแรงกระโดดกลับตัวแบบนี้ ดูอีกครั้งหนึ่ง ย่อขา แล้วกระโดดกลับตัว